มันมีเมื่อสองวันที่แล้ว อันนี้ไม่ได้เก็บภาพเอาไว้นะ
อ๋อ
ไม่ได้เก็บภาพแต่เห็นอยู่ในเหตุการณ์นะครับ คือ
เออ
เอ่อน้องๆอาจจะไม่ได้ใส่เต็มในเรื่องของการฝึกซ้อมนะฮะ แล้วพี่โตก็บอกว่าถ้าไม่ตั้งใจก็กลับบ้านไป แล้วก็
การฝึกซ้อมคุณต้องเข้มข้นจากการฝึกซ้อม
ครับ
ถ้าชีวิตคุณเล่นจากเอ่อการฝึกซ้อม ถ้าคุณทำมันเล่นชีวิตคุณก็เล่นไปตลอด แล้วเวลาการแข่งขันคุณก็ไม่สามารถทำได้
อืม ส่วนใหญ่ประตูก็จะมีจุดเสียอย่างนี้แหละ ต่อให้ทำดีร้อยครั้ง แต่ถ้าพลาดครั้งหนึ่งคนจะจำเรื่องพลาดนี่แหละฮะ พี่โตมองยังไงกับกรณีที่ไมค์เขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากการกลับไปติดทีมชาติ แต่ว่ากลายเป็นว่าหลายคนมองว่าอ้าวนี่คือความผิดพลาดของปฏิวัติคำไหม
จำคำไว้หน่อยนะคำชมกับคำด่าเป็นของคู่กัน
ครับ อืม
รับฟังเขาได้เราเป็นนักแสดง
อืม
รับรับปรับปรุงแล้วมาดูเทปตัวเองเออเราเราค่อยๆแล้วปรึกษาโค้ชทีมงานแล้วก็ถามเฮดโค้ชค่อยๆ ผมบอกเลยแล้วเดี๋ยวจะเก่งขึ้น การผิดพลาดทุกอย่างมันสอนให้เราเข้มแข็ง และสอนให้พัฒนาแล้วก็สอนเอ่อหัวจิตหัวใจเรา
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เมืองทองทีวีของเราจะขอพาคุณผู้ชมมาดูคอนเทนต์ของพี่โตนิพนธ์มาลานนท์โค้ชผู้รักษาประตูของสโมสร Muangthong United นะครับสารภาพเลยละครับว่าเวลาฝึกซ้อมประจำวันแอดเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบแอบดูการฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูสโมสรเมืองทองนะฮะเพราะเราจะได้เห็น attitude บวกของครูอย่างพี่โตเนี่ยฮะที่ส่งตรงไปให้กับลูกศิษย์ของเขานะครับเป็นการฝึกซ้อมที่หนักหลากหลายแล้วก็เข้มข้นนะครับที่สำคัญใส่ในเรื่องของความจริงจังและดุดันเข้าไปในเรื่องของการฝึกซ้อมประจำวันนะฮะ
ยิงแคทจับเตะลูกหนึ่ง low diving ลูกมุมแคบแล้วถอยหลังปัดพี่อยากทำอะไรต้องปัดรับได้รับปัดได้ปัด
นอกจากทุกวันนี้พี่โตจะฝึกซ้อมให้กับพี่ไม้ปฏิวัติแล้วก็น้องปาล์มกรกฎพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดเวลาที่ลงทำการแข่งขันนะครับบางครั้งพี่โตเองก็จะเรียกน้องๆตำแหน่งผู้รักษาประตูในอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองเนี่ยสลับสับเปลี่ยนขึ้นมาฝึกซ้อมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศรวมไปถึงสร้างแรงบันดาลใจต่างๆให้กับตัวน้องๆเองนะฮะก็เรียกว่าน้องๆในอะคาเดมี่เนี่ยขึ้นมาฝึกซ้อมแล้วจะตักตวงเอาวิชาความรู้เอาทัศนคติดีๆจากพี่โตไปได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ในเรื่องของแต่ละคนนะครับรวมไปถึง part ของพี่ไม้ปฏิวัติคำไหมที่ลงสนามเล่นให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกระแสโซเชียลถาโถมเข้ามาสู่พี่ไม้ปฏิวัติคำไหมนะฮะแต่พี่โตเองก็มองว่าความผิดพลาดเหล่านั้นนั่นแหละครับจะทำให้พี่ไม้กลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่โตนิพนธ์มาลานนท์กันครับ
จังหวะจังหวะปัดพอดีอ่ะ เริ่ม ยิงยัด ไม่ไม่โอเคโอเคยิงยัดให้อยู่ ยิงใส่หน้าเขาอะ เริ่ม yes okay go yes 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 okay good save
พี่โตครับ ผมเป็นทีมงานผมจะ happy มากเวลาที่พี่ training เวลาพี่ฝึกซ้อมผู้รักษาประตูเพราะมันจะดูเข้มข้นแล้วมันก็จะดูหลากหลายนะฮะทำมาหลายปีแล้วพี่โตความหลากหลายมันก็ยังอยู่ความเข้มข้นมันก็ยังอยู่เหรอครับ
ใช่มันมันมาจากการฝึกซ้อมที่เรามีประสบการณ์เคยเคยเป็นประตูมาก่อน
อืม
แล้วก็เคย เราเข้าใจว่าสมัยก่อน
ครับ
แบบฝึกจะไม่มี อะไรที่หาจากในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ใน Facebook
อืม
มันก็เลยกลายโค้ชประตูบ้านเราก็จะฝึกแบบเนี้ยแบบเนี้ยไปตลอดผมเลยจับทางได้
อืม
แบบฝึกแบบนี้เหรอตอบแล้วตอนนั้นก็เลยเป็นเป็นประตูที่เคยฝึกมา แล้วเคยวางไว้อนาคตข้างหน้าฉันจะเป็นประตูที่แบบจะหาแบบฝึกให้มันหลากหลายฝึกแล้วไม่เอ่อไม่ไม่จำเจไม่เบื่อไม่ใช่ว่าโค้ชประตูรุ่นเก่าไม่ดีดีแต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันทำให้สามารถค้นคว้าจากในมือถือปุ๊บเดียว
อือฮึ อืม
ต่อไปนี้ไปจากนั้นมาผมก็เริ่มทำฝึกหลายๆอย่างทั้งการพาสเทคนิคอะไรทั้งกดดันทั้งดุทั้งอะไรแบบ
อืม
คือต้องละเอียดเพราะจริงๆแล้วผมไม่อยากให้เด็กๆไปผิดพลาดจากในเกมแข่งขันมันการกดดันมันสูง
ครับ ครับ มันมีเมื่อสองวันที่แล้วอันนี้ไม่ได้เก็บภาพเอาไว้นะไม่ได้เก็บภาพแต่เห็นอยู่ในเหตุการณ์นะครับคือ
อ๋อ เออ
เอ่อน้องๆอาจจะไม่ได้ใส่เต็มในเรื่องของการฝึกซ้อมนะฮะแล้วพี่โตก็บอกว่าถ้าไม่ตั้งใจก็กลับบ้านไปแล้วก็
มันมันมาจากการฝึกซ้อมเคยอยู่กับโค้ช
อืม
ฝรั่งหรือโค้ชเอ่อที่ที่เคยมา
ครับ
train เราเขาเคยบอกว่าการฝึกซ้อมคุณต้องเข้มข้นจากการฝึกซ้อม
อืม ครับ
ถ้าชีวิตคุณเล่นจากเอ่อการฝึกซ้อมถ้าคุณทำมันเล่นชีวิตคุณก็เล่นไปตลอดแล้วเวลาการแข่งขันคุณก็ไม่สามารถทำได้มันเลยกลาย
อืม อืม
เอ่อจากนั้นมามันจะหล่อๆแล้วจำไว้ละเออมันมีอยู่อยู่ช่วงปีไหนผมจำไม่ได้ตอนเล่นทีมชาติแล้วผมรับลูกรับลูกเลียดอะแล้วมันปล่อยลูกลอดขาโค้ชบอกนิพนธ์
อือฮึ
get out แล้วผมบอกผมก็เลยถามล่ามว่าให้เพื่อนเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าบอกอยู่ทำเป็นเล่นเวลาฝึกซ้อมเขาไม่ให้ให้ลงซ้อมอีกเลยมันก็เลยกลายอ๋อ เขาแล้วเขาก็เรียกตอนหลังเลิกจากฝึกซ้อมว่าคุณต้องคุณภาพทุกลูก
อืม
ถ้าแบบฝึกเวลาซ้อมคุณทำไม่เล่นเวลาจริงๆคุณทำไม่ได้หรอก
อืมๆ
เพราะคุณต้องละเอียดทุกระเบียบนิ้วมันก็เลยกลายมาเอาละต่อไปนี้ไปจะไม่ว่าเด็กใครที่อยู่กับผมผมจะต้องเข้มงวดเพราะคือเราไม่อยากให้เขาเสีย
อืม
จากการฝึกซ้อมฝึกซ้อมคุณยังทำไม่ได้เวลาแข่งจริงคุณก็ทำไม่ได้
ครับ
จริงๆมันมาจากตัวเราเองเราเราเจอโค้ชหรือประสบการณ์จากเนี้ยจะมาถ่ายทอดให้น้องให้มากที่สุดอะคือเท่าที่จะทำให้ได้ที่สุด
อืม ครับ การดุไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเขาเราอยากให้เขาได้ดี
ใช่ดุดุผมถามในเวลาแข่งจริงๆคุณมีสิทธิ์หัวเราะไหม
อืม
น้อยมากที่เวลาเกมกดดันโดน
ครับ
โดนยิงนำหรือคุณทำพลาดคุณจะโจมตีเขาอะ ถ้าชีวิตคุณทำเป็นเล่น อย่าได้สัญญา อย่าได้มือหนึ่งเลย
ครับ
ก็เนี่ยมันก็มาจากที่แบบคุณไปดูถ้าเมื่อไหร่ซ้อมกับพวกอาชีพนะ ไม่มีทางที่สิทธิ์หัวเราะ
อืม
แต่โค้ชเขาจะดูออกว่าเนี่ยเต็มที่หรือไม่เต็มที่ แต่ถ้าไม่เต็มที่โค้ชบอกพยายามพยายามเขาเขาดูเขารู้ออกหมดอะ
อืม ครับ อา ครับ ผมอยู่ผมชินนะครับ ผมชอบ ผมชอบแบบนี้เออ
อ้าวเหรอตาย
ผมชอบแบบนี้ เพราะผมแบบว่ารู้สึกว่า
โอ้
เออ การที่เป็นนักฟุตบอล คุณทำงานหนักอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงในการเทรนนิงเพราะฉะนั้นคุณควรจะ
ใช่
concentrate หรือควรโฟกัส แล้วก็ควรจะเต็มที่กับการที่ไม่กี่ชั่วโมงในการฝึกซ้อมแต่ละวัน
ใช่เอ่อแต่ตอนที่
เออ เพราะมันมีอีกหลายคนที่อยากจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้
ใช่ ใช่
<chuckles>
เวลาซ้อมคุณทำเป็นเล่น แล้วว่าชีวิตคุณจะเล่นแล้วเวลาแข่งจริงคุณจะเอาแบบ
อา ครับ
แบบฝึกที่
อืม
คุณภาพคับแก้วมาได้ยังไงอะ
อืม
ถ้าเล่นประตูคุณต้องจากการฝึกซ้อมเนี่ยอย่างผมบอกเลยก้าวลงสนามเนี่ยวันนี้กูจะฝึกให้เก่งกูจะทำแบบฝึกให้โค้ชว่าเออเนี่ยโค้ช
อา อืม
character เขาเป็นเงี้ยเขาต้องการแบบเนี้ย
อืม
ทำให้โค้ชเห็นดิ
อืม
เออแต่ทำไม่ได้แล้วโค้ชจะพยายามพยายามเขาจะให้กำลังใจ แต่นี่มันทำเป็นเล่นไปหน่อยอะบางทีนั่งเขียนโปรแกรมมาบางทีแล้วนะเออเราพยายามจะใส่ใจเวลากับโปรแกรมเช้าตื่นมาเราพยายามจะเล่นโปรแกรมเขียนโปรแกรมให้มาพอพอเย็นมาเจอสภาพแบบเนี้ยบางทีมันโยนกระดานกระดานทิ้งเขวี้ยงของเลยบอกพอไม่อยากเก่งก็เลิกกันไปเลย
อา ครับ
แล้วผมก็บอกเลยบอกปีหน้าผมไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเพราะผมแก่ลงไปเรื่อยๆแล้ว
อา อา
ทำไมคุณอยู่คนเก่งทำไมไม่เก่งอ่ะ
อืม
คนอื่นเขาไปขนาดไหนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้พี่โตบอกว่ายิ่งผ่านไปทุกปี ทุกปี พี่โตก็จะอายุเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มเพิ่มขึ้นแล้ว
ๆแต่ยังสนุกกับการพัฒนาสร้าง
ใช่
ประตูดาวรุ่งไหมครับ?
ใช่ชอบชอบ
ชอบ <chuckles>
คนไหนเด็กเรารู้ว่าเด็กคนไหนตั้งใจเงี้ย
เออ
ผมเขียนโปรแกรมมาผมจะสนุก
อา
เขาเขา enjoy กับเราแล้วก็บอกมีความมุ่งมั่นแต่บางทีด้วยความกดดันเกรง
ครับ อืม
เกรงเกรงใจผมกลัวกลัวนั่นแหละฟุตบอลมันต้องเกิด
อา
ซ้อมเกิดความกดดัน
อืม
แล้วเดี๋ยวโค้ชจะเข้าไปแก้ไขให้
ครับ อา
เขาจะถามก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอบมาเลยเพราะเวลาเกมจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะช่วยได้ได้เยอะ
อา ครับ สังเกตแล้วพี่โตจะชอบเด็กที่แบบมาก่อนเวลา
ใช่
มาให้ซ้อม พี่โตซ้อมเพิ่มก่อนเวลา พี่โตยิ่งชอบ
ใช่เพิ่มใช่ๆไม่เคยเสียเวลาเลย
ไม่ได้รู้สึกเสียเวลา หรือน้อง ๆ หลังจากฝึกซ้อม ปรึกษาเรื่องฟิตเนส เรื่องเทรน พี่โตจะเป็นคนชอบแบบอย่างงี้
ใช่ ใช่ๆคือตัวเราเองเคยเป็นแบบนี้มาเราก็จะจะบอกเขาหมดเลยสิ่งนี้สิ่งที่จะประสบความสำเร็จเดินตามหัวข้อพวกนี้นะ
อา ครับ อืม
เนี่ยแต่ชีวิตวัยรุ่น control ให้ดีเรื่องจะเล่นจะเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรดูดูดีๆอันไหนที่ทำให้ชีวิตเรามันเติบโตไปด้วยคุณภาพกับฟุตบอลเรียนรู้กับมันให้สุด
ครับ ทีนี้ก็วกกลับมาถึงในเรื่องของพี่ไมค์บ้างเพราะผมเห็นตลอดว่าการเทรนนิงเนี่ย
อือฮึ
พี่โตซ้อมหนัก ซ้อมหลากหลาย แล้วไมค์ก็ดูพัฒนาขึ้น แล้วไมค์ก็ดีขึ้นในทีมเมืองทอง ส่วนใหญ่ประตูก็จะมีจุดเสียอย่างงี้แหละ ต่อให้ทำดีร้อยครั้ง แต่ถ้าพลาดครั้งหนึ่งคนจะจำเรื่องพลาดนี่แหละครับ
โอ้โฮ
พี่โตมองยังไงกับกรณีที่ไมค์เขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากกับการกลับไปติดทีมชาติ แต่ว่ากลายเป็นว่าหลายคนมองว่า อ้าว นี่คือความผิดพลาดของปฏิวัติ คำไหม
เอ่อผมจะแนะนำน้องๆที่ตัดสินใจหรือไมค์เองที่ไม่ได้ติดทีมชาติจำคำไว้หน่อยนะคำชมกับคำด่าเป็นของคู่กัน
อืม อืม ครับ อืม
รับฟังเขาได้เราเป็นนักแสดง
อือฮึ
รับรับปรับปรุงแล้วมาดูเทปตัวเองเออเราเราค่อยๆแล้วปรึกษาโค้ชทีมงานแล้วก็ถาม
อืม ครับ
head coach ค่อยๆ
อืม
ผมบอกเลยแล้วเดี๋ยวจะเก่งขึ้นการผิดพลาดทุกอย่างมันสอนให้เราเข้มแข็งและสอนให้พัฒนาแล้วก็สอน
อืม
เอ่อหัวจิตหัวใจเราเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
เขาเอ่อนี่ไม้ยังโดนน้อยนะเมื่อสมัยก่อนผมรับลูกลูดลอดขาเข้าอ่ะผมโดนข้อหาอะไรวะ
ล้มบอล
นิพนธ์ล้มบอลไอ้คำเนี่ยผมเจอไปเดินขนาดเดินไปทำงานที่ธนาคารผมอยากกำหมัดชกอ่ะแต่ผมชกไม่ได้เพราะอะไรวะเราไม่ได้ทำอย่างอย่างที่แต่แต่ก็พูดใส่หูว่าไอ้เนี่ยไอ้โตล้มบอลล้มบอลมันเลยกลายเออสักวันหนึ่งเดี๋ยวเวลามันจะหล่อหลอมเราเองถ้าคุณโกหกอะไรหัวใจคุณจะรู้เองว่าคุณทำจริงหรือไม่ทำจริง
เออ เออ อืม ครับ
แล้วผมตั้งว่าสักวันหนึ่งผมจะให้คนพวกเนี้ย
อืม
มาเอ่อเป็นแรงผลักดันให้เราให้เราเรียนรู้และระวังละเอียดมากขึ้น
ครับ เพราะว่าจริงๆความผิดพลาดมันหาซื้อไม่ได้ในการฝึกซ้อมมันต้องเจอเวลาจริงเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองและแก้แก้ไขประตูระดับโลกก็พลาดกัน
ใช่มันเรื่องเรื่องมันมันเรื่องปกติ
อา ครับ
ถ้าน้องรู้นั้นแทงไม่แทงแทงพลาดเอ้ยไม่ถ้าแทงถูกก็ดีไปแต่น้องเนี่ยเขาจะเริ่มระวังขึ้นละเอียดขึ้น
อืม ครับอืม
เราจะได้ดูน้องพัฒนาขึ้นจะจะจะได้เพชรเม็ดหนึ่งอ่ะมันต้องเจียระไนรอวันเวลาเขาหน่อยถ้าเขาเก่งจริงเขาจะไปได้ดีแต่ถ้าไม่เก่งจริงเดี๋ยวโค้ชนะจะมาปรับปรุงตรงแต่งตรงนี้ให้เขา
อืม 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 อือฮึ
มันเหมือนทุกคนอ่ะมีลูกมีหลานอยากเล่นแต่เมื่อไหร่เขาเป๋มาเราช่วยกันดิช่วยกันมันก็ไปได้ได้หมด
ครับ อา
แต่แต่ผมว่ายินดีนะที่คำติชมใส่ไปเหอะ
อืม
น้องเขาจะแข็งแกร่งขึ้น
อืม
วันนี้ผมก็แปะลิงก์ให้เขาดูวิธีการคลายเครียดยังไงเอ่อดูใน
อื ม
TikTok อ่ะมันมีนักจิตวิทยาผมนั่งฟังอย่างเงี้ยเออส่งลิงก์ไปเด็ก Academy ที่ผมเคยฝึก
ครับ
เออน้องผู้หญิงชื่อน้องไหมมั้ง
อืม
บอกเออให้กำลังใจพี่ไหมนะผมก็ส่งอีกส่งไปอีก
อืม
บางคนจะมองมุมลบแต่ผมมองมุมบวกเพราะอะไรวะ
อืม
ผมจะได้เพชรเม็ดเม็ดหนึ่งในวงการของฟุตบอลไทยไม่ได้
ครับ
เพชรเม็ดหนึ่งของสโมสรแต่มัน
อา
มันช่วยทีมชาติไทยให้ดีขึ้น
อา
ดีดีกว่า
ครับ
แต่ขอบคุณคำที่แรงกระแทกให้เขาอะ
อา
เราเรามาช่วยดูกันเนี่ยว่าเขาจะเก่งจริงหรือเปล่านี่มันจะสนุกอีตอนนี้มากกว่า
อะฮะ ครับกำลัง
ดูไปเถอะข้อผิดพลาดผมชอบโค้ชจะมีหน้าที่แก้งานให้เขาเขาดิเขาจะเริ่มเออรู้สึกว่าเออ
อืม
มันพัฒนาซ้อมและเก่งขึ้นเนี่ยแหละ
อะฮะ ครับกำลังจะถามเลยว่าเออแล้วมันจะต้องมีวิธีการในแก้ไขเรื่องสภาพจิตใจยังไงแต่เมื่อกี้พี่โตบอกว่าพี่โตเริ่มตั้งแต่ไมค์ยังไม่ได้กลับมาแล้วก็เริ่มให้กำลังใจเริ่มอะไร
ใช่ ลงไปแล้วในในในไลน์ส่วนตัว
อา ครับ
เรียนรู้ก็แล้วก็มีวิธีการเอ่อจิตวิทยามี
อืม
TikTok ผมชื่ออะไรไม่รู้ผมแปะลิงก์แล้วลงไปนั่งฟังเงียบๆแล้วนั่งฟังคำพูดพวกเนี้ย
ครับอืม อืม อืม
มันจะมีพลัง
ครับ
นะครับมีพลังแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
อา
เราจะยิ้มได้อีตอนหลังว่า
อา
เราทำได้ดีแล้วก็ขอบคุณแรงที่แรงเสียดสีแรงกระแทกอ่ะ
อืม
มันจะทำให้เรามีสมาธิกับโฟกัสกับต่อไปเราจะได้ดูว่าข้อผิดพลาดเราต้องระวังละเอียดมากขึ้น
อืม ครับ
เราจะเห็นเพชรเม็ดหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าไม่ไม่เป็นเพชรก็ไม่เป็นไรเราก็หล่อหลอมให้เขาอีกถ้าเขาสภาพจิตใจที่พร้อมจะสู้ไปกับเรา
อืม ครับ ครับผมอานี่ก็เป็นแง่คิดดีๆจากพี่โตนิพนธ์มาลานนท์นะครับ
ครับ
หวังว่าเดี๋ยวในอีกปีหน้าหรือยังไงเราจะได้เห็นอ่าประตูดาวรุ่งที่เกิดจากการพัฒนาของพี่โตนะครับ
ก็พยายามจะทำอยู่ถ้าแรงยังไม่หมดก็พยายามจะใช้เวลาที่เหลือน่ะ
<chuckles> ครับ
ให้ให้เขาไม่หมดแล้ว
ครับ
ก็หวังว่าเขาจะเติบโตอย่างคุณภาพแล้วก็
อา
มีน้ำใจนักกีฬาที่ดีกับเอ่ออนาคตกับคนรุ่นรุ่นต่อไป
ครับ
แล้วก็โค้ชคนหลังคงจะได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
ครับ
ขอบคุณ
พี่โตเป็นคนที่แบกความรู้มาเต็มกระเป๋าทุกๆวัน
ใช่ใช่
ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะโกยเอากลับไปได้แค่ไหน
มันมีอย่างหนึ่งคือเวลาผมตายไปผมเอาอันนี้ไปไม่ได้ ผมก็จะเทให้และคืนกำไรให้กับสังคมแล้ว
ครับ
ตอนนี้
ครับ
ทุกวันนี้ยืนมาได้ก็เพราะฟุตบอล ตอนนี้ผมจะคืนกำไรให้กับสังคมแล้ว ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่โตเช่นกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับ ยินดี
เวลาคนที่เป็นโค้ชนะครับ มักจะหอบความรู้หอบความตั้งอกตั้งใจจากบ้านนะฮะมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะสามารถตักตวงแบ่งปันความรู้เหล่านั้น กลับไปพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ยิ่งในสังกัดสโมสรเมืองทองในตำแหน่งผู้รักษาประตูของฝั่งอะคาเดมี่เนี่ยมีผู้รักษาประตูมีแววมีอนาคตอยู่เยอะแยะมากมายเลยล่ะครับและอย่างที่พี่โตบอกไปว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูน่ะมันเป็นตำแหน่งที่มีการแข่งขันกันสูงอย่างผู้เล่นนะฮะยังมีตั้งสิบตำแหน่งแต่ผู้รักษาประตูในหนึ่งทีมนะฮะจะมีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองการแข่งขันมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทุ่มเทคุณก็ต้องมุ่งมั่นและก็ต้องตั้งอกตั้งใจให้มากกว่าคนอื่นๆนะครับถ้าอยากจะเอาชนะคนอื่นๆได้ในเรื่องของการแข่งขันเพื่อโอกาสในการลงสนามนั่นเองล่ะครับและนี่ก็คือคอนเทนต์ดีๆของพี่โตนิพนธ์มาลานนท์ที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากครับ